นี่ มาหาสะเดา ไอด้าเก็บสะเดาไปกินที่บ้าน นี่ทุกคน สะเดา มันเป็นสะเดา มันเป็นสะเดาหวานนะ มันก็จะไม่ขมอ่ะ มันก็จะมันๆนะ ไอด้าก็จะเอาไปทำแบบในหม้อย่างอ่ะ ในหม้อย่างที่ซื้อไปอ่ะ ก็ ว่าจะลวกแหละ แต่ว่า ไม่ลวกดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ลวกมันจะเป็นแบบเหมือนฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อที่แบบว่าไอด้าชอบกินของดิบเนาะ มันก็เป็นยาฆ่าพยาธิอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ต่อให้ไม่ขมก็เหอะ สะเดามันก็เหมือนกับเป็นยาฆ่าพยาธิอยู่แล้ว แล้วไอด้าก็เป็นคนชอบสะเดาอยู่แล้ว มันก็แบบไม่ขม แต่ก็ถือว่าสำหรับคนที่ไม่กินสะเดาก็ขมอ่ะ มันก็อร่อยนะต้นเนี้ย แต่ว่า ถ้า เอาไปลวกแล้วแช่น้ำอ่ะ มันจะแบบจืดไปเลยอ่ะ ไอด้าก็เลยไม่ลวกดีกว่า กินแบบสดๆกับน้ำพริกก็อร่อย นี่กินข้าวได้เยอะด้วยนะ ดูบนต้นยังเหลือเยอะเลย ไอด้าขี้เกียจปีนไปฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็พอแล้ว มดกัดเมื่อกี้ ที่มดกัดก็ให้มันกัดเถอะ เรามาแย่งถิ่นมัน เรามาแย่งพื้นที่มันก็ให้มันกัดสักหน่อย โอ้ คือถิ่นใครถิ่นมันไง ไอด้ามาบุกรุกถิ่นมันก็ให้มันกัดสักหน่อย วันนี้ก็ได้ผักหลายอย่างแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปดูว่า ได้กุ้งไหม ตอนเย็นไปดูกุ้งกันว่าได้กุ้งไหม อึ๊บอึ๊บ ไปเอาอะไรอีกนะ เดี๋ยวเดินดูดิ ว่ามีอะไรให้ขโมย ให้ไอด้าขโมยอีก นะมีอะไรให้ไอด้าขโมยอีกนะ นะมีอะไรให้ไอด้าขโมยอีกนะ หน่อไม้ มีไหม หน่อไม้บ้านนี้เขามีไหม เขาขโมยแต่หน่อไม้เราแต่เราจะไม่ทำนิสัยเหมือนเขาไม่ หน่อไม้เราก็เยอะอยู่แล้ว หน่อไม้เรา double เยอะเลย เราอย่าไปยุ่งกับของเขา เฮ้ยนี่เห็นไหมทุกคนโอ้ ดูหญ้าเจ้าชู้ดิ เจ้าชู้เกิน ดูมือไม้ไอด้านี่ลายไปหมดแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมอยู่ต่ำๆนี่เป็นดอกมันนะ ดอกมันทุกคนคิดว่าขมไหมไม่ขมเลยสักนิดนะ ไม่มีรสชาติที่จะมีแบบส่วนขมของมันเลย นี่ เห็นไหม แต่นั่นแหละก็ซื้อก็เก็บไปกิน ให้มันฆ่าพยาธิ เก็บไปกินให้มันมีวิตามิน กินผักมีวิตามินนี่ เห็นไหม กินผักมีวิตามินไอดา กินผักมีวิตามิน ไอดาเก็บไป เยอะๆเพราะไอดาไม่มีเวลามาหาผัก พอเลิกงานปุ๊บซื้อหมูนะพอซื้อหมูนะเสร็จก็ เอาหม้อกระทะตั้งไว้หม้อกระทะไฟฟ้าตั้งไว้ที่โต๊ะกินข้าวเลยแล้วก็ย่างจ้ะทำหมูย่างจ้ะ ทำเป็นหมูย่างหม่าล่าหมูย่างกิมจิหมูย่างอะไรของไอด้าไปเรื่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ไอด้าจะทำหมูย่างย่างกินกับน้ำพริกไอด้าชอบทำน้ำพริกขม น้ำพริกขมอร่อยขนาดผักขมแล้วนะ ไอด้ายังทำน้ำพริกขมอีกนะเป็นคนชอบกินน้ำพริกเราใส่แบบดีอะดีวัวแต่ว่าของหม่ำเป็นดีของหม่ำ ยี่ห้อหม่ำอร่อยนะ ใช้ได้อะใช้ได้อยู่ เสร็จละขโมยเขาได้แหละขโมยเขาเสร็จแล้ว finish ได้เยอะพอสมควรแล้วเราก็จะทำการเดินทางกลับบ้าน มะนาว ว่าจะไปขโมยมะนาวนะยังไม่ได้ไปขโมยเลย ยังไม่ได้ไปขโมยเลย เดี๋ยวนะเอาสะเดาก่อน ดูมือดิ อย่างแบบ โอ้ยตายแล้ว บ๊ายบายทุกคน ได้ผักแล้วนะ